ยุงเยอะไม่อยากให้มากัดลูกนะคะ ขอผลิตภัณฑ์กันยุงไล่ยุงได้นะคะสำหรับใช้ได้กับ baby หน่อยค่ะแม่ก็ต้องคิดถึงนี่เลยค่ะ โลชั่นกันยุงนะคะสำหรับเด็กของคินดี้กลิ่นลาเวนเดอร์นะคะ เป็นกลิ่นลาเวนเดอร์นะคะที่ยุงไม่ชอบนะคะ ดูแลทาได้นะคะ ที่เนื้อตัวแขนขาแล้วก็ทาที่ใบหน้าลูกก็สามารถทาได้ค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถใช้ได้กับ baby นะคะ ที่ตั้งแต่ทารกแรกเกิดขึ้นไป แต่ถ้าลูกของคุณแม่นะคะ โตขึ้นมาที่อายุ หนึ่ง ปีแล้วนะคะ คุณแม่สามารถดูแลใช้เป็นสเปรย์กันยุงนะคะของคินดี้ได้ฉีดพ่นที่เนื้อตัวแขนขานะคะ ให้กับลูกได้ แต่ถ้าจะทานะคะที่ใบหน้าก็จะใช้เป็นโลชั่นแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าพูดถึงนะคะผลิตภัณฑ์กันยุงไล่ยุงได้จริงก็จะต้องคิดถึงคินดี้แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะคะที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ จะคิดถึงนั่นก็คือสติกเกอร์นะคะ หรือว่าแผ่นแปะกันยุงค่ะ นี่ก็จะเป็นแผ่นแปะแบบนี้นะคะ แปะลงไปที่เสื้อผ้าลูกนะคะ กลิ่นตะไคร้หอมนะคะ ที่ยุงไม่ชอบนะคะ ยุงเองนะคะก็จะไม่มาตอมแล้วก็ช่วยไล่ยุงนะคะ ไม่ให้มากัดลูกเราได้ค่ะ สรุปแล้วถ้าเป็น baby ทารกแรกเกิดนะคะ สามารถใช้เป็นโลชั่นกันยุงของคินดี้ได้นะคะ หรือจะใช้เป็นแผ่นแปะกันยุงก็ได้นะคะ แปะที่เสื้อผ้าลูกนะคะ หรือว่าเครื่องนุ่งห่มนะคะ หรือว่าเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ไกลๆลูกนะคะ ก็จะช่วยไล่ยุงนะคะ ไม่ให้มากัดลูกเราได้ แต่ถ้าลูกของเรานะคะโตขึ้นมา หนึ่ง ปีก็จะใช้เป็นสเปรย์นะคะเนาะของคินดี้แบบนี้ก็ได้ค่ะ ผลิตภัณฑ์กันยุงของคินดี้นะคะ ทั้งหมดนี้นะกดได้ตะกร้าแม่นะ